สวัสดีสมาชิกทุกคนครับที่ติดตาม ทางช่อง YouTube นะครับวิเคราะห์มวยไทยนะครับวันนี้ครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยศึกจิตรเมืองนนท์นะครับถ่ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายทอดสดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเป็นต้นไปครับอตกนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ครับคู่สามคู่คู่นี้ครับคู่ที่ถ่ายทอดสดนะครับคู่แรกคือคนเหล็กครับโสศักดิ์คูเมืองครับพ่อเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสีมุมเมืองนะครับคู่ที่สองมังกรเพชรเกียรติทรงฤทธิ์ครับพบกับคัมภีร์เทวดานายกเออังลิมนะครับ แล้วก็คู่ที่สามครับเป็นเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับพบกับสิทธิ์บรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์แต่คู่เอกครับตักศิลาสันติมวยไทยครับพบกับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ เรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับ คู่ที่หนึ่งครับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยครับทางด้านของ คนเหล็กนะครับ คนเหล็กศักดิ์คูเมืองนะครับหรือว่าคนเหล็กสอนินานนท์นะครับเป็นมวยหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์นะเป็นมวยเปิดเกมครับเตะหนักต่อยหนักนะครับบูดุดันนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับตัวนี้นะครับ มาดูฟอร์มหลังครับ ชนะคะแนนเพชรเชียงรุ้งลูกสวนนะครับสิบห้า พฤศจิกายนนะหกสามที่ภูอารีนานะครับแล้วก็มาแพ้นกครับนกเหล็กสิงห์มณีครับหนึ่งธันวาหกสามที่ลพบุรีนะครับ แล้วก็มาชนะคะแนน พยัคฆ์ชนนะครับผู้กองโองนะครับ สี่เมษายนหกสี่ที่ภูอารีนานะครับ วันนี้ครับมาเจอกับเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสีมุมเมืองนะครับเป็นมวยจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวาหนักแรงทุกลูกครับเหลี่ยมดีครับไฟหลังก็ชนะคะแนนซานโตสปอปีชาครับที่เจ็ดธันวาหกสามนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าฉลาม แล้วก็ไฟล่าสุดครับมาแพ้แตกครับสเตฟานศรีรักมวยไทยครับสิบหกตุลาหกสี่ครับที่อ้อมน้อยครับวันนั้นมาแทนนะครับเลทเปิดมานะครับให้ต่อรองครับต่อรองครับเลทเปิดมาต่อรองครับ เลทเปิดมาต่อรองครับคู่นี้นะครับ ผมชอบที่ เพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสีมุมเมืองนะครับแต่ชนะคนเหล็กสอศักดิ์คูเมืองไปได้นะครับคู่ที่หนึ่งครับชอบไปที่เพชรน้ำหนึ่งนะครับ มาดูคู่ที่สองครับมังกรเพชรเกียรติทรงฤทธิ์ครับพบกับคัมภีร์เทวดานายกเออังลิมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับ เรามาดูทางด้านมังกรเพชรกันก่อนมังกรเพชรสวยโกยิมครับหรือว่ามังกรเพชรสิทธิสารายาครับตัวเดียวกันนะเป็นมวยจังหวัดนครปฐมเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเกาะในปั้มตีลั่นล็อกดีเลยละจังหวะไล่แขนมีฟันศอกครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับ ไฟหลังก็แพ้นกยอดภูผาอบตนนทองครับสิบห้าธันวาหกสองครับที่ภูอารีนา แล้วก็มาชนะคะแนนสิงห์ดำรถบ้านเกียรติทรง รถบ้านสมเกียรติตรังนะครับที่หกมกราหกสามครับที่ภูอารีนาแล้วก็มาเสมอ ธนชัยครับสจวิชิตเมืองแปดริ้วครับสิบหกกุมภาหกสามที่ภูอารีนานะครับ วันนี้มาเจอคัมภีร์เทวดานายกเออังลิมนะครับ หรือว่าคัมภีร์เทวดาศรีรักมวยไทยครับ เป็นมวยจังหวัดสุรินทร์ครับซ้อมที่ศรีรักมวยไทยเป็นมวยจังหวะฝีมือสูงยาวเลยครับดักเตะดักสาดแข้งขวา ขวางหน้าแทงเจ็บครับยัดไส้หลักเหลี่ยมเดียบรวดเร็วครับตัวนี้เข้าเร็วออกเร็วนะครับ เลทเปิดมาให้ทางด้านมังกรเพชรครับเป็นต่อในราคาห้าสี่นะครับ คู่นี้ผมออกไปที่คัมภีร์เทวดานายกเออังลิฟนะครับจากพลิกชนะคะแนนมังกรเพชรเกียรติทรงฤทธิ์ไปได้นะครับผมชอบไปที่น้ำเงินครับที่คัมภีร์เทวดา มาดูคู่ที่สามครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับพบกับบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เรามาดูทางด้านบรรลือฤทธิ์กันก่อนครับบรรลือฤทธิ์เป็นมวยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายจิตเมืองนนท์ครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหลักเหลี่ยมไอคิวดีครับเข่าแทเข่าจังหวะยัดไส้ครับเจ็บๆนะครับ หมัดหนักศอกคมครับตัวนี้นะครับไฟหลังก็ ชนะน็อกยกที่สี่เพชรอันดาครับ แล้วก็มาชนะคะแนนฟ้าลั่นโปเพชรไข่แก้วครับแล้วก็ไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยครับคู่ชกในวันนี้ครับ ในวันนี้มาเจอบรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชรชัยครับหรือว่าบรรลือฤทธิ์เดอะเบสมวยไทยนะครับหรือว่าศรีรักมวยไทยตัวเดียวเลยนะครับเป็นมวยจังหวัดสกลนครครับเป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องเตะเจาะยางหมัดดีครับตัวนี้ไอคิวดีครับรวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีครับ ไฟหลังก็ชนะคะแนนสเกงามจิตเมืองนนท์ที่นนทบุรีครับแล้วก็มาชนะคะแนนเต็มร้อย สิทธิ์คุณมะที่หกเมษาที่ตะวันนาแล้วก็มาชนะคะแนนเหนือธรณีจิตสมมาจิตเมืองนนท์นะครับ ที่ฝนจางธนบุรีแล้วก็มาชนะน็อกสเกงามจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยครับคู่นี้ผมออกไม่ต้องคิดมากเลยนะครับเลทเปิดมา ให้ทางด้านบรรลือฤทธิ์วัชชัยไปต่อห้าสี่ครับ ผมชอบมากครับชอบไปที่บรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชชัยครับ เป็นมวยของพี่วัชระชัยนะครับตัวนี้หน้าเสือสู้แน่นอนครับเป็นนักซ้อมดีเยี่ยมเลยครับไฟหลังที่ชนะ น็อกมาครับก็ดีเหลือเกินเตะหนักต่อยหนักครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยครับ ผมชอบไปที่บรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชระชัยนะครับจะชนะเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ไปได้ครับ มาดูคู่เอกครับตักศิลาสันติมวยไทยครับพบกับธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ดูที่ตักศิลาก่อนนะครับหรือว่าตักศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับตัวเดียวกันเลยครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เป็นมวยสกลนครครับซ้อมที่ค่ายสันติมวยไทยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักสาดแข้งดีครับต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกครับ เก่าเกมครับชกมานานตัวนี้ครับไฟหลังก็ชนะคะแนนดากี้พอหอมกินครับยี่สิบแปดกันยายนหกสามที่สงขลานะครับแล้วก็มาแพ้คะแนน ทองไฟเทคครับยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับที่หกสามครับที่นนทบุรีก็มาแพ้น็อกน้องโอครับสอยิ่งเจริญการช่าง ไฟล่าสุดครับมาชนะคะแนนจรวดศึกสิทธิ์คุณมาครับยี่สิบสี่ตุลาหกสี่ครับที่อตกครับวันนั้นพลิกแพ้พลิก วันนั้นพลิกนะพลิกชนะแพ้ครับวันนั้นผมไหลไปถึงห้าหกเจ็ดหนึ่งแล้วครับพลิกกลับมาชนะครับวันนั้นนะครับ วันนี้มาเจอธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นมวยจังหวัดเชียงใหม่ อ๋อเป็นมวยที่จังหวัดกรุงเทพนะครับซ้อมที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ เสี่ยเบนซ์คุมเข้มเลยครับเห็นไหมเสี่ยเบนซ์คุมหน้าเสือคุมบรรยากาศคุมเข้มเลยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับครบเครื่องครับดักเตะดัก สาดแข้งเดียบเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแรงถีบขวาครับ ถีบเท้าขวาดีครับถีบเท้าขวาผิวเลยครับ จังหวะลากมาตีเข่าดีครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับไอคิวรวดเร็วครับตัวนี้เข้าเร็วออกเร็วครับ ไฟหลังก็ชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกสี่ที่ตะวันนานะครับแล้วก็มาชนะน็อกสลาตันจิตเมืองนนท์สามเมษายนหกสี่ที่ตะวันนาแล้วก็มาแพ้คะแนน ชาติพยัคฆ์ครับโชว์ห้าพยัคฆ์นะครับที่ฝนจางธนบุรีแล้วก็ไฟล่าสุดครับแพ้คะแนนคมอาวุธ เอฟ เอ คุกครับสามสิบตุลาหกสี่ที่ปทุมธานีครับวันนั้นชิงแชมป์นะศึกวันชงชัยนะครับ คู่นี้เลทเปิดมา ให้เลทเปิดมาต่อรองครับเลทเปิดมาต่อรองครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ ตักศิลาสันติมวยไทยนะครับผมดูว่าอาวุธอาวุธหนักแรงกว่านะครับจะชนะ ธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ไปได้ครับ มาทวนมวยรักมวยเด็ดมวยชอบเลยนะครับคู่หนึ่งครับผมชอบไปที่บรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัยครับให้ทีเด็ดห้าดาวนะครับ เดี๋ยวคู่ที่สองครับ ผมชอบไปที่เพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองครับให้เด็ดติดดาวสี่ดาวนะครับ การต่อสู้หน้าตู้นะครับ ผมไม่ได้การมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับไม่ได้มาดูถูกดูแคลนนักมวยในค่ายใดนะครับเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะครับ เข้าตัวถูกแต่งตัวบางทุนกินสองข้างนะครับก็สมาชิกครับที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาข้อมูลดีๆนะครับมาให้สมาชิกไปต่อสู้หน้าตู้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ